ตัวอย่างการใช้ คลื่น ultrasonic นะครับในการส่งและรับ ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวส่งนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นตัวรับนะครับ จะเห็นว่า จะมีหลอด led แสดงนะครับสถานะนะครับ ตอนนี้มันกำลังส่ง คลื่น ultrasonic อยู่นะครับที่ 40 KHz ดังนั้นไฟจะเห็นว่าไฟนะครับหลอด led ตัวนี้ก็จะติดนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์นะครับ เพื่อจะปิด การส่ง ultrasonic นะครับ ผมจะปิดจะสังเกตนะครับ ไฟ led ก็จะดับนะครับแต่ถ้าผมเปิดนะครับ เปิดสวิตช์ก็จะเป็นการส่งคลื่น 40 กิโลเฮิรตซ์ออกไปนะครับ จะทำให้หลอด led ตัวนี้สว่างนะครับ หลอด led ตัวนี้ใช้ power จาก 3.7 โวลต์ลิเธียมไอออนนะครับ แล้วก็ขยายแรงดันออกมาเป็น 5 โวลต์นะครับ ครับ เดี๋ยวจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราใช้คลื่นความถี่เสียงนะครับ ultrasonic ที่ 40 กิโลเฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดนะครับ จะสังเกต led จะดับนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ อันนี้ led จะติดนะครับ ตอนนี้ระยะห่างอยู่ที่ 5 เซนนะครับ ดังนั้นในวงจรนี้นะครับ ในภาครับ เราสามารถขยายนะครับ เพื่อเพิ่มระยะได้นะครับ โดยใช้ Transducer มาทำงานแบบ damper นะครับ หรือ Darlington นะครับ แล้วก็ อาจจะใช้ op amp นะครับ เข้ามาเปรียบเทียบแรงดันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี้ผมจะขยับนะครับ จะเห็นว่าหลอดไฟก็จะหรี่ลงไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจาก ความแรงของสัญญาณมันอ่อนนะครับ ถ้ายิ่งเข้าไปใกล้นะครับ จะเห็นว่าหลอดไฟก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วฟังก์ชันนี้เอาไว้สำหรับวัดการกระจัดนั่นเองนะครับ ถ้าผมเอามือไปบล็อกนะครับ led ก็จะดับ สังเกตนะครับ ครับ การประยุกต์ใช้งาน ultrasonic นะครับที่ 40 กิโลเฮิรตซ์ ผมใช้ฟังก์ชัน ใช้ 455 นะครับ เพื่อสร้างความถี่นะครับที่ 40 กิโลเฮิรตซ์นะครับ โอเคครับ